จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ ดาราทีมงานบาดเจ็บ ขณะถ่ายละครช่องดัง เมื่อวันที่ 1 กันยายน เวลา 15:30 น.ผู้สื่อข่าวรับแจ้งเกิดเหตุบ้านทรงไทยพังถล่มลงมา ขณะที่มีการถ่ายทำละครของค่ายดังช่องหนึ่ง ซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่หลายราย จึงได้เดินทางไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงพบที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ทรงไทย ปลูกอยู่บนถนนเลียบคลองสาม หมู่ 15 ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในที่เกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่กู้ชีพมูลนิธิป่อเต็กตึง อาสาบัวเพชร อาสาสมัครโยธินคลองหลวง รุดไปให้ความช่วยเหลือ และก็ได้นำผู้บาดเจ็บจำนวน 8 ราย ซึ่งมีแผลถลอกตามร่างกาย ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เฉลิมพระเกียรติศูนย์รังสิต โดยมีดาราชาย1ราย แจ้งความประสงค์ ขอที่จะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต 2 จากการสอบถามเบื้องต้นก็ได้ทราบว่า ขณะที่กำลังถ่ายทำละครฉากสำคัญอยู่นั้น พื้นบ้านก็ได้พังถล่มลงมา ทำให้นักแสดงและทีมงานได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตาม อุบัติเหตุดังกล่าวนี้ทางกองถ่ายทำละคร ไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ รวมทั้งไม่ขอให้ข้อมูลแต่อย่างใด ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ